สวัสดีครับ มาออกงานอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวไม่บอกว่าคืองานอะไรแล้วกัน เดี๋ยวไปถึงแล้วจะรู้นะครับ โอเค ถึงละ มีป้ายอยู่ Mother May I วันนี้มาที่ร้านนี้ ยังไม่เคยมาร้านนี้เลยอะซอยมันค่อนข้างเล็กใช่ไหมครับ มันก็เลยแบบไม่มีที่จอด เมื่อกี้โทรไปหาซานกับทิมแล้ว แต่เขาบอกว่ายังไม่ออกกันนะครับแปลว่างานนี้เราถึงก่อน จริง ๆเขานัดแบบว่า5:30ด้วยนี่แบบนิสัยดีหรือนิสัยเสียดีมาก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค นี่นะครับชื่องาน เฮ้ยมีคนมาแล้วว่ะ โอเคเจอคนคุ้นๆแล้วนะครับ Hi
Hi ค่ะนี่ค่ะ
Hi
I shine and
ดี ครับ
ทำอะไรกันอยู่ สักกันอยู่นะ
tattoo วันนี้มี tattoo เป็นบัตรเข้างานค่ะ
เจ็บมากครับเจ็บมาก
วันนี้เป็นบัตรเข้า
เอาเป็นบัตรเข้างานนะครับ
ใช่แต่พี่บอสก็ต้องแปะด้วยนะ อันนี้พี่บอสมาเร็วมากเลยค่ะ พี่บอสรีบ
เป็นคนที่ตรงเวลา
ทำไมพี่บอสถึงมาเร็วคะ
มาดูผู้หญิงฮะ
ผู้หญิงยังไม่มาผู้หญิงไม่มา พี่บอสต้องใจเย็นเย็น
<laughs> คือจะให้เห็นนะครับว่าโต๊ะเรียงแบบผู้ดีมากเลยนะ รู้สึกว่างานนี้อาจจะไม่เหมาะกับผมหรือเปล่า <laughs> น่ารักมากนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดสังเกตนี่คือทุกคนต้องแต่งตัวเป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วก็เหลืองทานตะวัน ก็เลยจะมีดอกทานตะวันเต็มไปหมดเลยนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายกับป้ายเลย รอทุกคนมาก่อน
อยู่ที่ไหนคะพี่บอส
ตอนนี้อยู่ที่ Mother May I ครับ
เป็นงานอะไรคะ
เป็นงานชมดอกทานตะวันครับ
ดอกทานตะวันบานแล้วที่มาเธอร์เมไอวันนี้นั่น่
ใช
เองนะคะ ให้ดูความบานค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่ทำกันเองวะเนี่ย
บานกว่าหน้าบอสอีกนะคะ
ในฐานะที่ผมถึงก่อนนะเดี๋ยวจะพาเดินรอบร้าน เพราะว่าคิดว่าตอนที่ทุกคนมาถึงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็น vlog นี้จากช่องอื่นๆน่าจะไม่เห็นนะครับเรามาดูกันแบบ detail เลย ป้ายงานมีดอกไม้ตรงนั้นเป็นน้ำพุนะครับ น้ำตกสิ น้ำตกน้ำพุ fountain แล้วกัน มีเป็นห้อง private ตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างหลังจะเป็นห้องครัวนะครับ เป็นร้านที่น่ารักน่ารักนะครับ ถ่ายรูปกันอยู่
เย้ขอวิดีโอได้ไหมคะ
โอเค ก็อันนี้เป็นฝั่งในร้านใช่ไหมครับ มาเดินข้างนอกดูว่าเป็นไง ข้างนอกจะเป็นแบบมีโซฟานั่งชิลอีก อ๋อ มี private zone ดีกว่า ข้างหลังด้วยนะ โอ้วันนี้น่าจะคนเยอะเหมือนกันนะ ดูจากการจัดสถานที่แล้ว เป็นทราย something something มุ้งมิ้งเกินที่คนอย่างผมจะเข้าใจนะครับ
เป็นลาบแซลมอนนะคะ แล้วก็ยำส้มโอ ยำส้มโอเขาอร่อยมาก จะมี spring roll นะคะ มีลาบนะคะ มีแซนด์วิชทูน่านะคะ ก็อันนี้เป็นสลัดผักสดนะคะ
โอเค
แล้วก็จะมี dip ต่างๆ
อุ้ยระวังหลุดโค้งนะฮะ
ทำไม
ดิฟซะแรงเลย
กินแครอทไหม
<laughs>
แล้วก็ขนม อันนี้เป็นแบบโยเกิร์ตช็อตกับ diamond grains
ครับ
คอตต้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเมอแรงอร่อยทุกอย่างอะชิมมาหมดแล้วอร่อยมาก
ตอนนี้นะครับ สาวๆ เริ่มมาในงานแล้ว นี่เป็นนิดจาก Diamond Grains นะครับ ตอนนี้นะครับก็มีคนหนึ่งที่มาแล้วเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
ใช่เหรอ ใช่ยูทูบเบอร์เหรอ
กูให้นิดนึง
ให้นิดนึง
นิดนึง
เออถือว่าเป็นหนูทดลองแล้วกันเป็นหนูทดลองช่องเอ็นแล้วกัน
นะครับ เป็นหนูทดลอง อ่ะ ถามว่าเมื่อไหร่ไอ้ KNN เนี่ยจะมา
นั่นน่ะดิ
ไหนจะ KMK อีก
เค เค MK คน
ไหนจะ SB อีก
SBY
SBY ก็มีซานการคานนะครับ
คิม
คิม
ไม่ขาดไม่ใช่
สังเกตอะไรจากผู้หญิงที่มาร่วมงานนี้ไหมครับ
ดูสุขภาพดี
ดูสิ
ดูกูดูแบบเลวไปเลย
ใช่ตอนนี้คือเขากำลังจะเริ่มมี session แบบออกกำลังกายเบาๆด้วยนะครับ โดยน้องมัดหมี่
คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ย จะเป็นการ workout เบาๆเนาะไม่แบบว่า เราเก่งที่สะบัดตรงนี้ของเรา10 ครั้งนะไป
ชะนีมีกล้าม
แล้วยกขย่ง สวัสดีค่ะ เป็นติ่งพี่บอส
กล้ามตัวจริงก็ใหญ่เหมือนในรูปเลยนะครับ
ใช่ไหม
ไหนบอกไม่หนักไง ไม่ถนัดขมิบก้นเท่าไหร่ครับ
ขมิบก้นเยอะๆพี่อะขมิบคนเดียวเลยขมิบไปเลย
รู้สึกมันอยู่บิ๊กซีไหมฮะ
อยู่หน้าโลตัส
ไม่ใช่ไม่ใช่ workout เบาๆเบาๆ
อันนี้รอบซ้อมเดี๋ยวมีเอาจริงเดี๋ยวมีเอาจริง
อันนี้ จ้ะ นี่ warm up เหรอ
เออเนี่ยรอบซ้อม
โอ้กลับบ้านได้ไหม สาวๆสองคนของเราจะเริ่ม mix mocktail ของวันนี้กันแล้วนะครับที่ถืออยู่เรียกว่า jigger นะครับเป็นอุปกรณ์เอาไว้ตวงเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำออกมารสชาติจะเหมือนกัน แฮชแท็กมาผู้รับรู้อันกับโฟม
น้องๆรู้จัก channel พี่ bosskerati ไหมคะ ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหม
เฮ้ยจริงเหรอ กดใครมากดอีบอสมองหน้ามันมองหน้ามันมองหน้ามัน
เฮ้ยตบลงเหรอมองหน้าเรา
มองหน้ามันน้องมองหน้ามันมองหน้ามัน ไม่ออก ไม่ต้องให้พี่บอสตบต้องให้พี่บอสตบอ่ะพี่บอสพี่บอส หล่อขึ้นมาเลย
อาชีพเก่า
อย่าทำหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวคนแถวนี้เขาหวั่นไหว คนเงียบไปอ่ะ
จะเล่นมุกไม่กล้าเล่นแล้ว
เลือกว่าให้ใคร บอส
เขินเลย ผมไม่กล้ากินเอากลับบ้านเลยมั้ย มันจะมีความเป็นแอปเปิลพุ่งแรงมากนะครับแล้วก็มีกลิ่นแบบ herb แทงเข้ามานิดหนึ่งเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเด็กอ้วนหลังกล้องชิมนะครับเป็นไง
ดอกบัวอร่อยดิ
ไม่มาพรุ่งนี้เลยครับ
เฮ้ยเขาจะถ่ายรูปกัน
เฮ้ยไปทำอะไรมาเรา
อันนี้ฮะ อ๋อ โดนไซส์คอมาพี่โอเค
เฮ้ยโอ้
เนยถั่ว
เนยถั่ว peanut butter
ใช่
แล้วมันแตกต่างกันปกติยังไง
ไม่ใช่ peanut อย่างเดียวเป็นถั่ว 5 ชนิดค่ะอันนี้
ถั่ว 5 ชนิดครับ
มีอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ nut sunflower seed
เยอะมาก
เยอะมาก อันนี้จะเหมือนนูเทลล่าแต่แบบ clean กินแล้วไม่อ้วน
แคลอรี่ต่างกันกี่เท่า
แคลอรี่ไม่ต่างแต่ว่าไม่มีน้ำมันไม่ได้เติมน้ำมันเลย
อ๋อ
กับใช้น้ำตาลมะพร้าว
โอเคคือ healthy กว่าอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
โอเคได้เลยครับซื้อที่ไหนบ้าง
ตอนนี้จะมีขายตามร้านสุขภาพค่ะ เดี๋ยวก็จะลง Gourmet Market กับท็อปแล้ว
ชื่อว่า
ภาวินี
นี่คือเจ้าของเลยเนี่ย โอเคครับ กินอะไรครับ
โยเกิร์ตกับ diamond grains ครับ
สแตนเลสครับ
อย่าขอบ่อยนะแม่งร่วง ไม่ลง โอ้โห ลงหมดเลย ลงพื้นหมดเลย
อันนี้นะครับ เป็นน้ำเล่นเล่นที่ไหนหนึ่งเอาจริงป่ะไม่รู้เลย มึงจะให้กูพูดไหมฮะไม่ใช่
ครับ ต้องเทยังไงครับ ต้องเทยังไงครับ
มันต้องชาชักนิดนึงมันต้องแบบ
หกแล้วหกแล้ว
จะทำให้อร่อยเนี่ย นอกจากใส่แก้วต้องใส่อะไรอีก
ใส่ใจครับ
ผมช่วยพี่ทำดิ
ทำดีมากทำดีมากเอาไป20ครับ
มีของมาให้ คุกกี้
คุกกี้
ใช่
นี่น้องใบคานะครับชะนีมีกล้ามใครที่ติดตามเพจอยู่ แล้วทำไมเอาคุกกี้มาให้ มันไม่ดีสุขภาพไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นคุกกี้แบบทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่นะครับ
อยากให้พี่มอสได้กินนะคะ จะได้แบบผอมสักทีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ขอบคุณเป็นการด่าทางอ้อม
ไม่ได้ทำ
โอเค สตาร์คุกกี้
อ๋อฮะ
ซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ซื้อได้ตามร้านสุขภาพชั้นนำทั่วไปเลยใบเมี่ยงอะไรพวกนี้มีหมดเลย
ทีมข่าวสดมาตรงนี้นิดนึงค่ะ
ทำอะไรกันอ่ะสองคนเนี้ย
โฆษณา Diamond Grains
อ๋อ ถามว่าเขาจ่ายไหม
ไม่จ่ายจ่ายด้วยใจ
ตอนนี้เขาแข่งทำ
บอก
จำชื่อไม่ได้ เป็นแบบโยเกิร์ตกับกราโนล่ากับผลไม้เป็นชั้นๆนะครับ
ค่ะ
ทำไมซานมาสาย
อ๋อทำไมมาสายเหรอ
บอกว่ามา5 โมงตอนนี้2 ทุ่มแล้ว
เราถ่ายคลิปเสร็จใช่ไหม มีน้องฝึกงานคนหนึ่งค่ะ มันไปบิ้วเต้นในห้องน้ำมันบอกว่าแบบผู้หญิงในงานสวยมาก มันก็เลยแบบไปซ้อมเต้นมาก่อน
เขาชื่ออะไรคนนั้นตัวย่อ
เขาชื่อหนึ่งค่ะ
ตัวย่อแล้วนะ
เออตัวหนึ่ง
ตัวย่อกันหนึ่ง
เหลือไว้แค่
โอเค
ไมโครโฟนกับ
1 2 3 4 เฮ้ยหนึ่งขอ3 วินะ แล้วมาเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ ขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้คุณชอบทำ
แล้วก็อย่าลืม
ทืบไลค์ถึง 50,000 ไลค์นะครับ และคลิปนี้ถามว่าเขาจ่ายไหม เขาไม่ได้จ่ายให้ผมมาพูดนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะเขาให้มากินฟรีครับ
กล้องวิดีโอหน่อยนะคะ